หมาเห่าพี่น้องตกใจหมด หนอนมันเจาะพี่น้อง
โอ้ ดอกนี้ใหญ่คู่พี่น้อง
คือมันจะแกนโลกครับผม สวัสดีครับ ผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผม มื้อนี้ผมก็มาเก็บเห็ดนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่มาเปลี่ยนดอยพี่น้อง มาเก็บเห็ดใกล้ๆบ้าน อันนี้ห่างจากบ้านเอง ใกล้ๆสวนอยู่นี่ครับ ใกล้ๆบ้านเนาะ แต่ว่ามันสิมาบ่ EP นี้ครับ คนเฒ่าแนะนำมานะครับเนาะ ก็เลยว่ามันสิมานบ่ แต่ว่าสิไปดอยปู๊นแถวที่เก็บ EP ที่แล้วนะ มันหลายพี่น้อง แต่ว่ามันไกลบ้านนี้ อันนี้ใกล้ๆบ้านเลยว่าสิมานบ่ แต่ขึ้นมากับพ้อ แต่ว่าสิมานพี่น้อง พ้ออยู่ครับ เห็ดพี่น้อง นี่ครับผม เจออยู่ครับผมนี่ มันนี่ลืมพี่น้อง ลืมกุญแจรถ กุญแจรถอยู่ไว้ในรถพี่น้อง นี่มีสองดอกครับผม นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เอามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิได้หลายบ่มื้อนี้ หรือว่าสิบ่ได้ หรือว่าอาจสิมีน้อยๆ หรืออาจสิบ่มีเลย อาจสิได้แค่นี้ก็ได้ เป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง เป็นไปได้อะ เฮาอาจสิได้แค่นี้ แต่ว่าเบิ่งเห็ดแล้วเห็ดคือสิขึ้นอีกพี่น้อง เบิ่งมันขึ้นน้อยๆนี่ครับผม นี่มันกำลังขึ้น โอเคครับผม นี่ ผมสิบ่ตัดขาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเราค่อยไปตัดทีหลังพี่ อันนี้งามครับผม อู้ นี่ครับเห็ดครับผม เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ นี่ เลิกเลยครับผม อุ้ย ตะขาบน้อย ตกใจหมดพี่ครับ โอ้ เลิกเลยครับ แตกดีนี่พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ครับผม โอ้ เบิ่งใหญ่แล้วครับผม นี่ มานมาน นี่ผมเจอเลยดอกหนึ่ง ตะมุตะมิอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ เป็นตะคืออยู่ครับผม นี่เลยนี่ อันนี้แม่นเห็ดพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเห็ดไหม โอ้ พี่น้องตั้งเบอร์เกอร์อยู่ครับผม พี่ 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 อุ้ย นี่ ครับผม โอ้ พี่น้องหลบ โอ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ พี่น้องครับผม นี่ครับผม นี่ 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 อู้ งามขนาด เออ พี่น้องดูดิ นี่ อื้อหือ พี่น้องดูดิ อู้ หมุนปลาไหลพี่น้อง อู้ งามขนาดครับผม โอ้ ปลาไหลครับผม อู้ ไหล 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 เดี๋ยวไปตัดที่ดีออกพี่น้อง แล้วค่อยไปตัดเอา อู้ พี่น้องดูดิ ขึ้นมาแก่นๆสิแล้วครับผม นี่ เห็ดระโงกเหลืองนี่ ดีดิ นี่ อันนี้เม็ดน้อยนี่พี่น้อง เอา นี่พี่น้องเดินมาสักพักเจอดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย หลายปานหยังพี่น้อง เห็ดอันนี้เละพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย พี่น้องดูดิ โอ้ย แมงเจาะพี่น้อง หนอนมันเจาะ นี่ดอกนี้ โอ้ หมาเห่าพี่น้องตกใจหมด โอ้ ดอกนี้ครับผมดูดิ โอ้ ดอกนี้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ นี่ โอ้ พี่น้อง เห็ดขนาด นึกว่าบ่มีคนมาหาพี่น้อง คนมาหาหลายอยู่เด้นี่ นี่ครับผม ใบไม้มันหนาพี่น้อง นี่ เอาไว้นี่ก่อนครับผม ตัดทีเดียวนะครับเนาะ EP นี้ นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้องดอกนี้แม่ แมงเจาะครับผม นี่ แบบนี้ครับผม อู้ ตั้งเบอร์เกอร์อยู่ครับผม นี่ ใต้ใบไม้นี่ นี่ครับผม โอ้ย งามขนาด ดอกนี้ครับผม ข้อยน่าจะเห็นดอกหนึ่งแม่นบ่ครับ ดอกหนึ่งปุ้นอยู่ปุ้นครับผม แม่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งครับ แม่นบ่วะพี่น้อง โอ้ แม่นครับผม นี่ นี่ นี่ครับผม แมงมันเจาะ นี่ นี่ โอ้ พี่น้องดูดิ โอ้ งามขนาดครับผม ศิลปะ แต่ดอกใหญ่พี่น้อง แต่แมงกินครับผม หนอนมันเจาะพี่น้อง แถวนี้มีหนอนหลาย บ่แม่นหนอนหอยพี่น้อง บ่ผิดขอโทษหลาย มันเป็นหอยครับผม ครับผม นี่ นี่ นี่พี่น้อง มันกำลังขึ้นบ่ครับผม นี่ นี่ นี่ครับผม ลองเบิ่งเป็นแม่นเห็ดบ่วะ พี่น้อง แม่งแต่ไกล อู้ งามขนาดพี่น้อง สีนี่ เห็นบ่นี่ สีขาวนวลๆครับผม โอ้ สีเหลือง สีเหลือง <laughs> สายตาบ่ดีพี่น้อง สายตาบ่ดี โอ้ งามครับผม ดอกนี่ นี่ครับผม บ่แน่ใจว่าเขามาส่องยามคืนบ่พี่น้อง คือบ่ค่อยมี ดอกนี้งามขนาดครับผม แต่มื่นขนาดพี่น้อง ปานปลาไหลเลย ไหล พี่น้องดอกนี้งามขนาดครับผม อุ้ยสะอ่อนคักครับผม อู้นี่ พี่น้องดิ โอ้ พี่น้อง ปื๊ดดูดิ ป้านี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ อุ้ยนี่ โอ้งามขนาดครับผมดูดิโอ้งามขนาดครับผมดูดิ
งามคู่ ยอดเลยถ่ายไปเลย
โอ้นี่พี่น้อง โอ้นี่
งามแท้งามแท้พี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องงามแท้โอ้ยสะอ่อนขนาดครับผมโอ้โดดครบพี่น้องดูดิ อ๋อพี่น้องดูดิ มือสั่นเลยครับผมงามหลายพี่น้องงามขนาดครับผม นี่ครับผมสามดอกนี่ลบอันหนึ่งครับผม ลบหินอยู่นี่นี่ โอ้นี่ครับผม งามงามครับผมโอ้ยดอกไงขนาดพี่น้องดอกนั่นไหม ผมอยู่นี่สามดอกเป็นไงเลย โอ้ยนี่โอ้ดอกนี้ครับผม โอ้พี่น้องพาด
โดนี่ใหญ่คู่พี่น้อง
โอ้พี่ ไข่มังกรนี่นะกันไข่ไดโนเสาร์พี่น้องโอ้ยสะอ่อนขนาดกล้องผมเนี่ยกล้องโทรศัพท์มันจ้าอยู่นี่ครับผม
ยอด มีกี่เครื่องสองเครื่องเนาะ เครื่องละเป็นหมื่นมั้งเนี่ย
อู้สีส้มครับผม โอ้พี่น้องงามขนาดครับผมนี่ มันมึนปะไหลครับผมอู้นี่ นี่ครับผม นี่คันนี้ก็มี นี่ครับผม แต่ว่ามันมึนปานปลาไหลพี่น้องตะเปียงนี่ไหลจับบ่อยู่ได้ไหมเนาะ เป็นดูต่างอยู่ โอ้เลิกนะครับผม พี่ อู้อย่างเลิก ปืดพี่น้องมองเห็นแต่ไกลครับผมพี่น้องเป็นไงเลยครับผม นี่ไข่ครับผมมียังกินเท่านี้บ่ ไม่มีบ่ครับผมเดี๋ยวเราลุ้นน้ำกันครับผมโอ้โหพี่น้องมีฝั่งนี้อีกนี่ครับผม นี่ครับสองดอกน้อยๆโอ้ดอกเป็นไงดอกหนึ่งครับผมโอ้ดอกนี้ครับผมดิ ดอกนี้ครับผมโอ้ย แน่นอนครับผม ขึ้นดูๆเลยครับผม กลางดอยเลย ข้างต้นไม้เลยนี่ โอ้ เลิกขนาดครับผม <laughs> งัดบ่ขึ้นเลยครับผม นี่ เลิกขนาด นี่ครับผม ป่าเห็ดอันนี้ก็ข้างบ้าน ข้างไร่ผมเองครับผม เดี๋ยวผมจะ นี่ เจอเห็ดแล้วผม แม่นบ่นี่พี่น้อง ขาวๆ แม่นบ่นี่ กลางจอครับผม เห็นนี่ ครับผม แม่นได้บ่นี่ โอ้ แม่นครับผม นี่ นี่ครับผม อุ้ย เป็นอยู่ในป่านี่ครับผม บ่ตั้งใจบ่เห็นเด้อครับเด้อ นี่ นี่ โอ้ งามขนาดครับผม ตัวดอกนี่ นี่ นี่ครับผม ลักษณะนี้พี่น้องเนาะ แต่ว่าชาวบ้านมาหาหลายพี่น้อง แต่ว่าคันว่าค่อยๆหามันก็พอได้อยู่ครับผม นะครับ จากที่คิดไว้นะ มันเป็นตาคืออยู่ครับป่านี่ครับผม แต่ไม่รู้นำกันครับผม แต่ว่ากะได้แน่อยู่เด้ครับผม นี่นะครับผม พี่น้องได้อยู่กิโลกว่าแล้วพี่น้องคิดว่านะ นี่ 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 มาได้ครับผม อู้ ดอกนี้ครับผม ดูดิ นี่ พี่น้อง เห็ดพี่น้อง นี่ นี่พี่ครับผม ช่วงเลี้ยวเขาพี่น้อง มันจะมีเห็ดครับผมตลอดเลย นี่ครับผม เห็ดระโงกครับผม นี่ นี่ไป นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ ดอกหนึ่ง สองดอกอยู่นี่ครับผม อีกดอกหนึ่ง ใส่แป๊บๆ อยู่ใส่ว่าหันพี่น้อง อยู่ในป่าป่ะพี่น้อง นี่ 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 อยู่ในป่าครับผม นี่ นี่ สามดอก อู้ พี่น้อง ขึ้นที่นี่ครับผม นี่ อุ้ย พี่น้องดูดิ นี่ โอ้ นี่ครับผม บักเอฟเลยครับ งามขนาดครับผม นี่ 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 โอ้ <laughs> ไข่มังกรครับผม น้อยๆ นะ พี่น้อง พี่น้อง ฝาแฝดครับผม ปู๊ ตะมุตะมิเลยครับผม นี่ <laughs> อุ้ย มีแต่หิน นี่ งามขนาด นี่ครับผม นี่พี่น้องตั้งแบบนี้ครับผม ดูดิ ผมดูดิ นี่ ขึ้นจังซี่เลยนี่ นี่ครับผม นี่ โอ้ ตกซ้ำไป พี่น้องดูดิ นี่ครับผม เห็นไกลๆ อยู่ครับผม ดูดิ เห็ดมันอยู่นี่ โอ้ พี่น้องดูดิ นี่ อาสาอยู่นี่ พี่น้องดูดิ จะมีหยังติดเลยครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนดอยครับผม แล้วก็ขึ้นสูงขนาด แล้วก็ทำเลเป็นตาเห็ดขึ้นมาเต็มเนาะพี่น้อง ไปจินตนาการเห็ดขึ้นสิหลายไหมพี่น้อง ขึ้นมา แต่ว่าขึ้นมาเงียบกริบเลยครับพี่น้อง ย่างจนแบบขาสั่นว่าซั่นว่า เอาง่ายๆ ซะพี่น้อง ยังมาพ้อดอกหนึ่งครับผม นี่ นี่ มาพ้อดอก จะสิพ้อจะบ่พี่น้องเบิ่งนี่ คันบ่ได้เห็ดเนี่ย โอ้ บ่คุ้มพี่น้อง เนี่ย นี่ได้ดอกเดียวพี่น้อง ขึ้นมาบักไกลพี่น้อง นี่ครับเหตุผลที่ว่าเฮาสิเฮ็ด พี่น้องผมถึงกล่าวหลายรอบเนาะว่าเหตุผลที่เฮาจะเก็บเห็ดให้เต็มกะต่านี่ คือเฮาพยายามว่าแต่ไผก็ซ่างเก็บเห็ดนะพี่น้อง เขาพยายามจะให้เต็มกะต่าเนาะ ให้งามหั้นนะ สิได้ปิดคลิป คือพยายามสุดๆเลยพี่น้อง แต่ว่าเนี่ย ตอนนี้ย่างข้ามดอยมาเลยพี่น้อง ข้ามห้วยข้ามดอยมาไกลเลยครับผม อู้ ดอยพู้นครับผม งั้นต้องขาสั่นพี่น้อง <laughs> ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิให้มันเต็มสิเต็มบ่นี่ ถ้าบ่ได้ก็สิจบคลิปแล้ว คือว่านะ ว่าสิย่างไปข้างหน้าพุ้นนี่ครับผม นี่ นี่ ไปเรื่อยๆ อ้อมไปพุ้นครับผม ไปสูงๆ พุ้นนะ จะลองไปเบิ่งครับพี่น้อง โอเคครับผมเนาะ ลุ้นนำกันครับผม นี่ครับผม ที่มีแต่แบบนี้พี่น้อง นี่แบบนี้ นี่ครับผม มีแต่แบบนี้ พี่น้อง เห็นเห็ดบ่มึง เห็ดระโงกบ่ครับผม อู้ เห็นแต่ไกลพี่น้อง แม่นบ่นี่ อู้ แม่นครับผม อู้ ย่างบ่ไกลพี่น้อง มาพ้อสองดอกไง นี่ ย่างมาก็ ถุงมือหายไปข้างหนึ่งพี่น้อง จะทิ่มไปไส หายถุงมือข้างหนึ่ง เหลือข้างหนึ่ง ผมย่างมาไกลเติบพี่น้อง พ้อเห็ดแบบนี้อันหนึ่ง แวบๆ อยู่เพิ่นแม่นบ่ครับผม ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เห็นแต่ไกลกันเด้ ตาก็ดีอยู่เด้นี่ แม่นบ่วะ พี่น้อง โอ้ แม่นอยู่ครับผม แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ นี่ครับผม เห็ดระโงกเหลืองเป็นน้อยๆ พี่น้องดูดิ มีตะมุตะมิพี่น้อง นี่แบบนี้ อันนี้อันหนึ่งครับผม นี่ อู้ ออกเลยครับผม นี่ นี่พี่น้อง บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง เป็นตานอน เป็นตา เฮาจินตนาการพี่น้องว่าเฮาขึ้นมาเฮาสิพ้อเห็ดหลายๆ นี่เฮาจินตนาการตั้งแต่แล้วขึ้นมาเนาะ เห็นปะ แบบที่แบบนี้มันจะขึ้นหลายพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วผมเห็นแต่ว่าเห็ดมันบานพี่น้อง แบบเห็ดมันบานไปแล้ว แต่ว่ามันก็สิขึ้นหลายมื้อแล้วครับผม แต่ว่ามันบานเฒ่าไปหลายนะ เท่าที่เห็นนะ อาจจะขึ้นก่อนหน้านี้ไปเดิมแล้วนะ อาจจะหมดหรือยังไงพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ มันบานเฒ่าหลายปะแบบนี้ อันเหี่ยวเฒ่ามีหลายขนาดครับผม แต่บรรยากาศเป็นตานอนคักครับผม นี่ ไปเบิ่งข้างหน้านะครับเนาะ ไปเบิ่งรุ่นทางนี้ครับผม เผื่อสิพ้อเห็ดจุ่มๆหรือไข่ๆนะครับเนาะ ก็จะหวังไว้ได้อีกแค่ 20 ดอก 30 ดอกพี่น้อง พอได้เต็มกะต่าจังสิได้บ่ครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม อู้ วิวดีขนาดเพิ่นของเนี่ย นี่ป่าใกล้ๆบ้านนะครับเด้อ ใกล้ๆสวนนี่ สวนผมอยู่นี่เองครับผมนี่ เออพี่น้อง ย่างปลาไก่พี่น้องมาพ้อสองดอกมีแฮงเงาๆ พี่น้อง <laughs> ไข่แน่พี่น้อง อู้ งามขนาดครับผม ดูดิ <laughs> ย่างปลาไก่พี่น้องพ้อสองดอก โอ้ยเนาะ ไข่แน่พี่น้อง แต่สองดอกอยู่ดอก แล้วก็ถุงมือก็เสีย <laughs> นี่ อุ้ย แค่มาเจอยังสิอยาก 20 ลูกก็มีแฮงพี่น้อง บ่เสียดายดอกครับ ย่างไกลๆ นะ ถ้ามาเจอแบบนี้นะ ปัก 20 ดอก ก็สิสู้เอาอยู่ดอก คันย่างไกลๆ บ่มีได้เห็น โอ้ เมื่อย พี่น้องบ่ไหวเด้อ ครับผม อยู่ห่างๆ ครับผม แต่ก็มีคนมาหา บ่แน่ใจครับผม พี่น้อง มีตะมุตะมิอยู่ครับผม นี่ อุ้ย นี่ ถุงมือเสีย นี่ครับผม ผมย่างมา โอ้ ขึ้นสูงเรื่อยๆ ครับผม โอ้ ผมย่างมาว่าหันพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ขึ้นมาเห็นดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ย่างไปไกลพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผม นี่ ไงนี่พี่น้อง ดอกโทนเลย ขึ้นกลางดอยเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย เลิกขนาดดอกนี้ไหม คือมันจะแกนโลกครับผม <laughs> อุ้ย นี่ นี่ พอแล้วล่ะพี่น้อง สู้บ่ไหวแล้วครับผม โอเคครับผม EP นี้ผมก็สิซ้ำนี่แล้ววะพี่น้อง บ่ไหวแล้วครับผม แล้วก็คือมันเดินบ่ไหวพี่น้อง ก็แต่ว่าก็ได้อยู่ประมาณกะบ่ถึง 2 กิโลได้บ่ครับผม ผมบ่แน่ใจครับผม แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ครับ แต่ว่า โอ้ เป็นตัก ดอยนี่บรรยากาศดี แต่ว่าบ่มีเห็ดเลยครับผม ย่างจนผู้สุดๆ คือกันเลยพี่น้อง นี่บ่ได้เล่นๆ นะครับเด้อ ว่าสิได้ซ้ำนี่ ว่าสิให้มันเต็มก็บ่เต็มพี่น้อง มันบ่เต็มบ่ครับ อันนี้มันเหลือ มันหลายอยู่ ถ้าได้จุ่มๆ นี่ 20 ดอกก็เต็มอยู่ครับผม แต่โอเคครับผม จะได้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม EP นี้เนาะ โอเคครับผม มื้อนี้ก็คิดว่าสิให้มันเต็มกะต่าพี่น้อง ได้บ่เต็มซ้ำ น่าจะได้บ่ 2 กิโลอยู่นี่ แต่ว่าคือยังว่าพี่น้อง ผมเองก็เฮ็ดคลิปเนาะ ผมก็ถ่ายคลิปสั้นพี่น้อง คลิปเรียว แล้วก็หลายขนาด แล้วก็มันเสียเวลาเนาะ ก็ผมทำงานคนเดียวพี่น้อง ปักขากล้อง ปักยาก ผมใส่กล้องสองอันพี่น้อง แล้วก็ยามปักมีแต่หินพี่น้อง ปักยากอีหลี แล้วก็ต้องจั่งใดแบบเหตุการณ์การทำงานมันยุ่งยากเนาะ กว่าสิได้แต่ละจุดผมใช้เวลา 5 ที่ 6 นาทีนะครับผม หม่องเห็ดดอกหนึ่งเนี่ย ถ้าเฮาสิหาแบบคนทั่วไปมันก็สิได้คิดว่าไวหลายขึ้นเด้ แบบเก็บคือคนขายเก็บมาเก็บนี้ได้หลายอยู่พี่น้อง ใช้เวลาบ่โดนนี้ใช้เวลา 5 ชั่วโมงพี่น้อง เกือบ 5 ชั่วโมงครับได้แค่นี้พี่น้อง โอเคครับผม และมื้อนี้เห็ดก็บ่ค่อยมีนำนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ ว่าจะไปหาดอยใหม่จักดอยใดบ่รู้ ซุ่มไปซุ่มไปนะครับเนาะ ครับผม ฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ